นั้นเมื่อเราได้มาศึกษา ดู มาเข้าใจ ในหลายๆส่วนก็ไปศึกษา เรียกว่าสุตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญาแล้วก็จินตมยปัญญา ที่ต้องใช้ ให้เกิดประโยชน์อันนั้นก็ เป็นส่วนสำคัญอันนี้เราก็มาถึงลุมพินีแล้วด้านหน้าลุมพินีเนี่ยทุกท่านก็ ให้เราก็ตื่นขึ้นมานะเตรียมตัวเตรียมตัว ถือรองเท้า ที่เขาแจกนะเพื่อเราจะได้ เดินเข้าไปแล้วก็นี้รถเราก็จะไปที่ วัดไทยลุมพินี ไทยลุมพินี แล้วก็ เราก็จะ นั่งสามล้อไปอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรไม่ไกล จากนั้นเราก็เดิน ไปประมาณ หกร้อยเมตร ประมาณ แล้วก็ไปเซลฟี่ ที่ พระพุทธเจ้าน้อย ไปมาไม่เซลฟี่นี่ถือว่า ตกอินเทรน นั่นก็
ใส่ไปเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยน
โอ้ยไปใส่อะไรก็ได้ก็เดียวโน่นไปถึง <laughs> นั่งรถไปนู่นเราก็ใส่ รองเท้าเราไปจอดโน่นไปจอดอยู่อยู่หน้าลุมพินีเนาะค่อยใส่รองเท้าเนี่ย ว่าเดี๋ยวมันมันเดินไม่ค่อยสะดวกก็ต้องไอ้แตะเขาก็เด็กอนุบาล
ไม่เข้าห้องน้ำ ไม่เข้าห้องน้ำวัดไทยก่อน
อ่าไปเข้าตรงนู้นก็ได้เข้าเข้าเข้าตรง
เข้า ห้องใหม่
ตรงตรงตรงรถจอดอะ
ครับ
ตรงรถจอด จะดีกว่า แต่วัดไทยก็สะอาดนะ <laughs> เข้าวัดไทยก่อนก็ได้ เข้าห้องน้ำที่วัดไทยก่อนนะเอาจะได้เออแต่ตรงนั้นมันก็
เราจะ
ก็พอได้แต่มันความสะอาดอาจจะไม่สมดุลเท่าไหร่ เออเข้าวัดไทยเข้าห้องน้ำแล้วก็ เออ กลับมาขึ้นรถสามล้อ คันละสี่คันละสี่ นี่เขาก็พัฒนานะ ว่ามีพื้นที่ หกพัน ไร่ ไร่ เป็นป่า เป็นโซน เขตเถรวาททางทิศตะวันออกทางทิศตะวันตกก็จะมี มหายาน แล้วก็มีเขตน้ำล้อมรอบโอ้ทำพัฒนาสวย ลุมพินี แล้วก็มีคนไทยก็มาพัฒนาช่วยเยอะนะ ดังนั้นก็เราก็จะได้ มาเห็นว่า พลังศรัทธาของชาวพุทธที่นำพา แล้วก็ เดี๋ยวว่าจะมาคิดว่ามันยังขาดอยู่ตัวหนึ่งก็คือว่า มันน่าจะมีรถไอ้ออฟรถอะไรบริการสวนะ เพราะว่ามันเดินก็ไกลเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่ครับ
เดินไกลเหมือนกัน เนี่ยก็ไม่ธรรมดา นั้นเราก็จะได้สัมผัส เขาก็พัฒนา ดีนะพัฒนาดี อืม ก็ สัมภาระอะไรก็ไม่ได้นั่นนะไม่ได้ ไปสบายสบายสวดมนต์ก็อิติปิโสธรรมดา ก็มันหนักก็เอาไปสัมภาระ ปัจจัยไปทำบุญ ทำบุญ เรากลับมา เราก็จะได้ เอาไปทอดพระป่าทานข้าว โอ้มันบางอิฐนะ ชีวิตสดใสเลย สุดยอดเลยนะ <laughs> มันวางอิฐ
ถนนน่ะ
เออ เออเนี่ย เออมันมันมันไม่คิดว่าเราจะมา คือปกติเขาไม่ให้รถเข้ามานะโยม แต่ว่าเราผิดปกติโอ้ไม่ใช่ <laughs> ก็คือเราเขาเราขอร้อง เรา ส่งทะเบียนรถเข้าไปให้เจ้าคุณ เอ่อ ท่านก็อนุญาตอนุญาต แต่อินเดียเขาก็ เขาไม่ให้รถเข้ามาไง แต่เราก็ เออแทนที่มันจะคิดว่าคนจะเข้ามามันก็ไม่คิดแล้ว นี่เป็นธรรมชาติโยมก็ดูแบบธรรมชาตินะ สมปูนก็แบบธรรมชาติกลางถนน วางปูนก็กลางถนนแบบธรรมชาติ <laughs> แต่ไม่คิดมาก แต่ถ้าเป็นหนุ่มนี่จะคิดกว่านี้นะเนี่ย วางอิฐยังไง เออชีวิต
คิดได้
คิดได้ทำได้
เราคิดไม่เผื่อ
เออเหรอไม่เผื่อเลยเหรอไม่เผื่อหนุ่มเลยชีวิต
ไม่พูดถึงว่าทำงานแบบไม่เผื่อ
เหรอ <laughs> เออ สุดยอดเลย